สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับทาเกตแล้วนะคะทาเกตจะมารีวิวสไลเดอร์ซุ่มตาค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปขึ้นสไลเดอร์กันนะคะ
ไม่ต้องมีโต๊ะตัวนั้นก็ได้ เราไม่ต้องใช้ไม่ใช่ทีวี
ตอนนี้เราขึ้นซุ่มตาอยู่นะคะ
เกือบไปแล้ว
ดูกาฟิลกับโอดี้ค่ะ
ยังไงถ้าไม่มีแก นายคิดว่าวิธีสร้างปัญหาได้ดีใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็รู้ดีกว่าฉันสัก
เป็นรูปหมีนะคะ นี่
เฮ้ย นี่เจ้าผีรู้ว่านายอยู่นี่นายทำให้บ้านรกและเลอะเทอะมากนายทำให้ฉันกลัวไม่
อันนี้บอลใส่ได้
โอเคเอาละผีออกจาก
สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ